ถ้าว่าเราดูแลเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็บ่ค่อยมักเพิ่นก็บ่ค่อยมี
นี่ก็ความ นี่เราก็สัมภาษณ์ทางการเกษตรนำเนาะ
แม่นก็ยอมใจสาวพันธุ์เนาะขึ้นก็เป็นคนน้อยๆตัววางๆแต่ว่าร่างกายแต่หัวใจขึ้นนี่ใหญ่เกินตัวขึ้นเนาะ
เพราะว่า อืม แม่นพ่อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าใจขึ้นนี่ใหญ่แบบว่าปลูกหยังก็ได้ทุกอย่างให้เรียกนักได้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
ทางน้องเพิ่นก็ทางเปิดใจเนาะเปิดใจแล้วก็
มีความอดทนเนาะ สบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพังไทยพังลาวหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววาสนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ วันนี้สาววาสนาก็ได้เดินทางมาบ้านหนองขี้ตมเนาะ หรือว่าบ้านจอมเพชรเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ได้ผ่านมาก็ได้ได้เห็นสาวพันธุ์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยขึ้นนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเพอแหละพ่อแม่พี่น้องบ้านสาวาสเพิ่นเอิ้นเพอเนาะแต่ประเทศไทยเพิ่นเอิ้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็เลยอันแวะสอบถามขึ้นแน่น้อยนึงว่าเพิ่นมาแต่ใส่ไปใส่มาใส่เนาะ ก็ได้ขึ้นก็งามเป็นพิเศษแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้สงสัยขึ้นไปเสริมสวยมาบอกคือจังไดเฮาก็ สอบถามเมืองน้ำขึ้นน้ำกันเนาะก็สิได้ ฮู้ว่าขึ้นมาแต่ใส่มาใส่เนาะ ก่อนจะไปติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อกดติดตามกด subscribe ให้แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อแจ้งเตือนให้สาวาสได้ เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สามารถก็จะได้มีกำลังใจถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณกะสามารถก็ไปเบิ่งน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้องบ่เว้าหลายเนาะ ก็ไปเบิ่งน้ำกันเลยว่าสาวพันธุ์นั้น กินก๋วยเตี๋ยวอิ่มดับบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะไปสอบถามเบิ่งพร้อมๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ยสบายดี
สบายด
สบายด
สบายดีีสีบายดี
สาวพันธุ์
โดย
สบายดี
โอ้สบายดี
มาแต่ใส่เด้สาวพันธุ์วันนี้เนาะ
นี่ก็มาแต่ตลาด
แม่ตลาด
ไปตลาดบ่
คือแปลกหูแปลกตาแท้เด้มื้อ
โดย
แม่น
นี้เนาะ
ไปยังตลาดสาวพันธุ์
ไปเฮ็ดผม
โอ
อ่าขึ้
โอ้ยพ่อ
้
นไปทำผมใหม่เนาะ
แม่พี่น้อง
มื้อนี้บ่บ่บ่บอกก็สิฮู้แล้วมื้อนี้แปลกหูแปลก
วันนี้เนาะ แม่น
โดยแม่น
ตาเนาะน้องพลอย
โดย
โดย
มื้อนี้ โอ้ไปทำผมมา
โดย
ได้แล้วบ่เข้าน้องพันธุ์
แล้วเลย
ได้เกี่ยวได้คนได้แล้ว
คนยังทันได้แล้ว
โอ้ยังบ่ทันได้แก่เนาะ
โดย
มื้อใดเด้สิแก่ข้าวนี่น้องพันธุ์
มามื้ออื่น
มื้ออื่น
โอ้มื้ออื่นคนเข้า
โดย
โดยโดยโดย
เนาะ คนเมื่อบ้านเนาะ
โดย
แม่น
แม่นผู้ใดเด้เนาะสิเป็นคนคนให้บ้านนี้
นี่ก็ยังบ่ฮู้เนาะ
<laughs>
โดยยังบ่ฮู้เราอะ
ตามมารุ่นมืออื่นเนาะ
แม่นทำมารุ่นมื้ออื่นบ่ให้พี่น้องเลย
โดย
ถ้าไปสิคนเข้า
เรื่องคนเข้านี่เนาะ
โดยคือเอื้อยเพิ่นก็สิคนเข้ามื้ออื่นเนาะ
สาวพันธุ์ในคนเองก็ได้บ่สาวพันธุ์
ก็ได้อยู่
ขับรถก็เป็นบ่
อืม
เป็นอยู่ก็พอไล่
พอได้เนาะ
แต่คันขับนี่บ่ลงคลองแน่นอนเนาะ
โดย บ่ลง
<laughs>
ก็อาจสิลงกระเบเนาะ
ก็บ่แม่นว่าพอได้คือว่าขับได้เลยแหละเนาะ
โดย แม่นครับได้เลย
ก็คือเอื้อยพันธุ์ไปตลาดนี่ไปกับไผ
กับพี่สาว
อ๋อกับเอื้อยไปกับพี่
กับเอื้อย
เอ้ยเนาะ
สาวเนาะ
ไปไปทำผมงาเฮิงเติบบ่สะพัน
ก็สองชั่วโมง
ทำสีบ่ทำผมนะ
ก็ทำสี
ทำสีโอ
ทำสีเนาะบ่ได้ยืดทำสีแล้วก็ตัดทรงผมบล็อกเลยเนาะ
้ พัฒนาหลายเนาะ
โดย
สาวพันธุ์ขึ้นกับพัฒนาขึ้นเนาะก็สวยงามขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
แม่น
ขึ้นเร็วเข่าได้เด้
โอ้เพิ่นเลี้ยวเข้าแล้ววะ
ดูแลตัวเองเนาะ
ลูกลูกชายขึ้นกับไปโรงเรียนได้ขึ้นก็อยากดูแลตัวเองเนี่ยเนาะ
แม่น
แม่น
ก็สวยขึ้น
ถ้าเราแก้ข่าวมื้อแรกให้ดูแลคักแหล้ว <laughs> เพิ่นเนาะพันเนาะ
<laughs>
โดย
อืมก็บ่ว่าแล้วหรอกบ่ติแล้วหรอกเป็นเรื่องธรรมชาติคือว่าเนาะ
บ่ได้ บ่ได้ปลูกหมากแตงบ่เดี๋ยวนี้นะ
ก็ปลูก
ขนาด
เพราะว่าช่วงแล้งปลูกช่วงแล้ง
โอ
อ๋อ
้ ปลูกของเล็กเนาะ
พวกช่วงนี้มันร้อนๆเนาะแต่ว่า
โดย
เลย
มื้อนี้อากาศนี่ร้อนๆเนาะ
เลย
โดย
ขนาดสาวพันธุ์ปลูกมะม่วงหมักแตงได้อันเฮ็ดเวียกก็ทุกเวียกอยู่เนาะก็ยังสวยงามขนาดนี้เนาะ
แม่น แม่น
โดย
เสิร์นว่าสีสาวพันธุ์สีสำบายแฮงสิงามได้นี่
<laughs> แม่นอยู่ นี่เราก็เฮ็ดเวียกแข่งแดดของมือคือว่าแหล้วเนาะปลูกหมักแตงอีก
แมน โดย
ปลูกร่องแตงสาวพัน
ปลูกไปให้นึงแล้วหาจะดงไปสิบซอง
โอ้ โอ้ดู
อ่าแต่ ดูดน้ำบ่คือว่าหดเอาตอนนี้
อืม
หาพดเอา
โอ
หาพดก่อนเนาะ
้หา
หาเพิ่นเอา
โดย
พดติ
แต่คันว่ามันใหญ่อีกหน่อยนี่ก็
หาพดเป็นประจำเลยบ่สาวพันธุ์
พดเป็นประจำเลย
ดูดเนาะ
ถ้าได้เก็บบ่
โดยถ้าโละท่านถ้ายา
โอ้ โอ้ถ้ายาเนาะ
คิดว่าแบบว่ารูดน้ำรูดหยังไม่ล่าเมื่อยมันใหญ่แบบนี้นะ
บ่
อื
ว้าว
ม
หาพดตลอด
ครับ
จนได้ขายเลย
โดย
โอ้
เป็นเวลา
ฮะ
คือนี่
เดือนสองเดือนเนาะ
ให้หนึ่งก็ประมาณสิบปลายหาประทัง
จักเดือนบ่
โอ้สิบกว่าหาบกระทังก็สิประมาณ
ว้า
อ่ารวมแล้วก็เศร้ากว่าถังเนาะ ก็ประมาณเศร้าแปดถังเนาะ
ว่ามือหดบ่สะพันคือว่าหดมือแต่ละมือมือมือ
สิบกว่าหาบ
พดคู่มือ
หดกูมือเนาะ
คู่มืออีก
ถ้าว่าเราเล็งมามันก็พดเศร้าแรง
อ
ป้า
ื
บ่ได้ไปทางไหนเลยเนาะ
มเนาะ
บ่ได้ไปทางใด
หดแต่หมักแตงกันแน่เนาะ
ตั้งแต่หมักแตง
แตง
หมักหมักโมกระปลูกบ่
หมักโม่บ่ได้ปลูกมันน้ำบ่หลาย
อืม โอ
น้ำตัว้เพียงพอเนาะ
แม่นอยู่ปลูกได้แต่หมักแตง
โดย มัน มีแต่น้ำนองบ่ได้บัดเชื้ออยู่น้ำก๊อกอีกนะเลยอยู่บ่ไหว
อืม
โดย
เลยปลูกแต่หมักแตง
แบบเฉพาะเฮาตักแบบหาบนี่ก็พอแห้งแล้วเนาะ
โดยโดยโดย
คันสิเป็นน้ำก๊อกนี่ก็คือ
โดย
น้ำก๊อกนี่บ่ไหวได้โยกเนาะถ้ามีวาไลกะยังวาไลใช่เลย
สิบ่ไหว คันคือปลูกหมักแตงนี่จักเดือนได้ขาย
อืม
ประมาณ สองสามเดือน
โอ้เผื่อสิเบิดสองสามเดือนกว่าสิได้เนาะต้องหาบน้ำเนาะ
อืม แม่น
อีกอย่างสิออกก็ต้องเร่งมากอีกคนเช้าแรกอีก
สมมติว่ามันเป็นหมากได้สาวพันธุ์ไปขายเองบ่คือกันแนวใดเนาะ
กาปิดไปขายเอง
อื
บ่ได้มีแม่ค้ามาซื้อในฮะในนั้นบ่
ม
บ่มีห้านไปนั่งขายตลาด
โอ
โอ้ยสาว้พันธุ์ก็เป็นแม่ค้าเป็นหยังคือก็ขายเป็นเนาะ
บ่เป็นก็พอไร่
เคยขายเนาะสาวพันธุ์
อืมเราเคยขายอยู่แล้ว
<laughs>
ก็พอไร่ขายได้
ก็น่าสิขายกูปีเนาะท่านเนาะ
อืม
ก็ขายคุปีเพราะว่าเราเฮ็ดคุปี
โอ้ โอ้ปลูกคูปี
โอ้ย
โดย
หมักแตงเป็นหมากขึ้นก็เป็นแม่ค้าในตลาดได้เนาะวันนี้
แม่น
ก็ตอนนี้ก็เป็นนั่น เกษตรกรก่อน
<laughs> นี่ก็เป็นการเกษตรก่อนดิ
โดย
ปลูกก่อน อืมปลูกไรจังมือแล้วน้องพันธุ์ออกแล้วเนาะเบียร์เนาะ
หาทั้งอันก็หาทั้งเริ่มแตกออกมา
เบียร์ โอ้โดยปลูกได้ให้หนึ่งละก็ยังสิเฮ็ดต่ออีกอยู่
ยังเฮ็ดต่ออยู่
อืม
ซื้อในมาได้อีกสิบซองนี่แหละ
โอ้สิบสอง ปลูกอีก
ซื้อมาเพิ่มสิลงอีก
อืมอ่ะปลูกให้ได้ละลายให้มากดกๆเดี๋ยวสิมาซื้อซอยออกก่อน
ทางทีมงานเราก็สิมา
ทีมงานเอามาดูอยู่เนาะ
แม่นแม่นแต่สิมาซื้อซอยเพิ่นอยู่ดอก
อุดหนุนเนาะ ไกล
ถ้า
เขาว่าหามาเรื่อย
ไปไกลมาก็คือสิแวอยู่เนาะ
ถ้าว่ามันสิงามถ้าว่ามันสิมีเงินซื้อปุ๋ยใส่
เออ
<laughs>
เพราะว่ามันต้องใส่ปุ๋ย
โอ
ใช่ปุ๋ยหลายเนาะสาวพันธุ์
้
แม่เนาะถึงสิ
เป็นกระสอบ
เอาเอาชีภาพใส่กับบ่งามบ่ฝุ่นธรรมชาติ
ดูแลดีส่ำใดก็
คนธรรมชาติมันก็หัวบ่หลายหัวสามตัวสี่ตัว
อืมโดยโดยโดย
งามกับมันบ่เร่งมันบ่ปานใดเนาะสาวพันธุ์
มันบ่เร่งมากเร่งหยังมันหั้นนะ
อืมต้องใส่เคมีอ่ะเนาะ
โดยอย่างที่ได้ลงทุนต้องปุ๋ยสอบหนึ่ง
อืม แต่ก็ใส่ตอนแรกๆก็ได้ตอนที่มัน
โดย
คือปุ๋ยเดี๋ยวนี้นี่แม่นราคาเท่าใด
ขึ้นใหม่เนาะ
ชอบเท่าไหร่เนาะ
เนาะก็บ่รู้ราคาเนาะคือสิแพงเติบอยู่เนาะ
ประมาณสอบละพัน
อืม
โอ้สอบละ
ปุ๋ยขาวว่าสาวพันธุ์
อืม
ปุ๋ย หัวกันทายแคบเดือง
โอ
โดยเอาปุ๋ยตัวนั้นเนาะ
้ ประมาณพันเนาะ
โดย
ถ้าใส่ปุ๋ยขาวนะคือสิปุ๋ยเร่งเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย โดย
ยังไม่ได้ซื้อว่าตอนนี้ยังทันได้ซื้ออยู่
ยังไม่ทันได้ซื้อยังไม่มีเงิน
อืมโดยโดยโดย
ปลูกกันใส่ขี้งัวไปก่อนเนาะ
คือเฮาสิดูถึงเฮาสิดูแลดีส่ำใดคันแบบเฮาแบบยังดูแลแบบบ่ได้ใส่นี่ปุ๋ยนี่มันก็บ่งามเนาะ
โดย
งามก็สิบ่ส่ำแบบเฮาใส่แบบนั้น
งามมันก็สิบ่สามารถใส่ปุ๋ย
โดยโดยโดย
โอ้ ได้ปลูกยังไงเฮาก็เลยลงทุนเหือแห้งนะเนาะเฮาก็อยากให้มันได้ผลผลิตดีเนาะ
โดย เราก็ได้ลงทุนเฮ็ดทางก็จะได้หลายนะ
โดย
โดยโดย
เพราะว่าเราก็ต้องใส่แห้งหามแห้งหยังเราก็
อื ม
จะทำได้คุ้มแน่จักหน่อย
แบบพอกระเทินเฮ็ด
โดย
โดย
แล้วก็ต้องดูแลแบบให้มันครบเลยเนาะจะได้
โดย
โดย
ผลผลิตดี
อ่าเป็นอะไรเด้เรื่องของหัวเจกหัวใจเดี๋ยวนี้ <laughs>
ก็ เรื่องหัวใจก็ ยังอยู่ยังเปิดคือเก่า
อื
โดย
คันสิเว้าก็คือ
มเปิดใจคือเก่าเนาะ
แบบคันถามว่ามีลมๆบ่ก็น่าสิมีเนาะแต่คันสิถามว่าเรื่อง
ก็มี
ด้วยยังบ่เจอบ่
แบบ ยังบ่เจอคนที่ใช่ซะเนาะสิเว้า
เนาะน้องพันธุ์
ก็ยังมีร่มไปนำอยู่
โอ
อ๋
ก็ยังเปิด
้
อ
ไปเรื่อย
อื
อ๋อแบบ
ม
ก็นั่งมามั่นใจว่าสะพัน
ถ้าว่าถ้าเจอคนที่แม่นหรือแบบคนที่เพิ่นจริงใจก็เฮาก็สิพร้อมปิดทันทีเนาะเอ้ยเนาะ
ยังบ่มั่นใจ
ๆโดย
ก็คือเดี๋ยวนี้ก็
นี่เราก็เปิดไปเรื่อยเราก็ยังบ่มั่นใจปานใดนะ
บ่ แม่
ก็ลองลองคุยกันไปเบิ่งก่อนเนาะ
อืม
ก็ลองคุยกันไปเบิ่งก่อน
โดย
ก็ให้คำตอบบ่ได้ว่าปิดหรือบ่ปิดเนาะ
โดย
โดย
คำตอบว่าได้อยู่ๆแม่น
ก็ ต้องใช้เวลาเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
ใช้เวลาต้องเป็นเครื่องพิสูจน์นะ
ก็ ก็อยาก อ่าพิสูจน์ทดลองไปเนาะ
โดย
เพราะว่าอันนี้ก็เรื่องเป็นเรื่องปกตินะ
เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเห็นหน้ากันแม่นบ่
แมน
แม่นอยู่
แมน
เฮาก็ต้องอยากใช้เวลาเป็นดน
อืม
แมน
ให้รู้จักกันกว่านี้ก่อน
โดย
โดย
คันสิเว้าเรื่องมีคุยก็มีแต่ว่าเราก็ยังบ่ทันตกลงปลงใจเนาะ
แต่ว่าเพราะว่าสาวพันธุ์ก็เคยพลาดมาแล้วเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
แมน
โดย
เคยผิดพลาดมาแล้ว
งวดนี้ก็อยากหาให้
เลย
ก็ต้อง
มันได้
เพราะ
คิด
ดีๆเนาะ
ว่า
ให้ดีๆกันเนาะ
แม่นก็คิดว่าฮักเดียวใจเดียวแหละครั้งแรกเนาะที่
โดย
โดย
แรกก็ได้
ที่แรกเข้ามาแรกก็ว่ามีแต่ว่าฮักเฮาหั่นแหละ
แต่ โดย
บัด
โดย
ก็คิดว่าฮักเดียวใจเดียวเป็นความเจ้าอยู่ดอกต้องที่หา
โดยว่าผ่านไปแล้วก็คือว่าหั่นน่ะ
โดย
โดย
อืมอันนี้ก็ต้องเปิดไปจนกว่าน้องพันธุ์เพิ่นสิพอใจพุ่นแหละเนาะว่า
โดย
มาคนประมาณส่ำใดเนาะ
โดย
อันนี้ก็ บ่คิดว่า บ่ได้คิดหรอกว่าบ่มักเพิ่นก็มีมีใจคือกันเนาะ
ก็มีใจอยู่แต่เฮาก็ต้องเปิดไปแล้วก็คุยไป
อืมก็มีใจ แม่น อืม
เรื่อยๆนะ
ก็พังมึงก่อนเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดยโดย
ฟังมันก่อน
แบบเราสิรีบสรุปโลดก็บ่
อื ม
ถ้าว่าเฮาสิดีสิเด้อเพิ่นเด้อก็ย้านเฮาผิดพลาดคือแบบคือ
ได้เนาะ
แม่นอยู่
คนที่
แม่น
ยัน
ก่อนนะ
อ่า
โดย
อีกอย่างเราก็เคยพลาดมาก่อนแล้วเนาะก็บ่อยากมีซ้ำสองเนาะ
โดย โดย
โดย
ไปหาไปเรื่อยๆก็ว่าแต่คือถ้าใครอยาก อ่า จองก็เฮาก็มีใจให้อยู่เนาะถ้าจองเพิ่นจองเฮาแล้วก็
โดย
ก็มีใจให้ขึ้นอยู่แต่ว่าเฮาก็แบบว่ายังบ่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสาวพันธุ์เนาะ
แม่น แม่น แม่น
โดย
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เปอร์เซ็นต์นี่ก็คือสะพานก็สิปิดใจเนาะสะพานเนาะ
โดย
โดย
ถ้าได้รอดเส้นน้องน้องก็สิปิดใจทันที
แม่น โดย แม่น
โดย
ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ทั้งน้องก็สิปิดใจอันนี้ก็ถือว่ายังบ่ร้อยเนาะ
ยังบ่ร้อยปานใด
เพราะว่า คุยกันบ่กี่มื้อเนาะ
โดย
โดย
ก็แม่นความมีดอกคือว่านะ
มันก็ต้องใช้เวลาเนาะ
โดย
โดย
ใช้เวลาไปก่อนว่าสิจังใดเนาะ
สื่อสารสัมพันธ์กันเนาะ
โดยหรือว่าสิแย่ไปกว่านี้บ่
โดย
<laughs> หรือว่าสิเจอผู้นี้ดีแล้วเนาะ
ตอนนี้ก็
โดยเฮาไม่
ตอนนี้เราก็คุยกันไป
ประมาณนี้
อย่างน้อยต้องใช้เวลาสามสี่เดือน
ก่อน
อ
คือว่าเป็นปีขึ้นืไปเนาะสาวพันธุ์เนาะก่อน
ม แม่นแม่นแม่น
โดย
คนเฮาสิได้อัน อยู่ด้วยใช้ชีวิตนำกันกะ
ปีปีหนึ่งสองปีพุ่นแหละ
โดย
โดย
อืม
ก็แบบบ่ต้องรีบเนาะเบิ่งเรื่อยๆ
ตอนนี้เราก็ คุยกันไปก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
แม่น
คุยกันไปก่อน
ต้องใจเย็นๆเนาะต้องเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายเนาะสาว
โดย
แบบบ่รู้
พันธุ์เนาะ
โดยก็
แม่น
ว่าเพิ่นมักเราแท้บ่
ก็ต้องเข้าใจกันนำเนาะ
แม่น
น้องก็คุยไล่แต่ก็ คือว่าน้องก็ต้องคบหลายๆคนน้อยเพราะว่าถ้าคนจริงใจ
โดย
น้องก็ยังบ่มั่นใจปานใด
โดย
ก็แบบคุยก็แบบเพิ่นทักมาก็มีก็ตอบเรื่อยๆเนาะ
อืมโดยโดยโดย
โดย
โดย
ก็บ่ยิงบ่หยัง
ถูกต้อง
ถ้ามีเวลาน้องก็สิตอบไปนะ
อืม
โดยเพราะว่าสาวพันธุ์ก็เป็นคนนั้น ทำเวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะทำงานเนาะแบบเพิ่นก็แบบบ่ค่อยมีเวลาเวลาเนาะ
แม่น อืมบ่ค่อยได้
โดยก็สิบ่มีเวลา
ถ้า
มีเวลาตอบหรอกเนาะ
ปานนั้นเนาะ
โดยเพราะว่าเพิ่นก็ปลูกมะม่วงมะแตงส่งลูกส่งเต้าขึ้นไปโรงเรียนเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
บางที่ก็บ่มีเวลาเวลาบางที่ก็ต้องเข้าใจขึ้นนำเนาะ
เบิดมื้อ ก็บ่ได้คอยจับโทรศัพท์นะเราบ่ค่อย
โดย
แม่น
มี
แต่ละมื้อกว่าสิเสร็จอัน ภาระของตัวเองก็บ่ใช่ย่อยเนาะ
เพราะว่า ตอนแรกเราก็ต้องเสียเสียต่อเพื่องออกก่อนแม่นบ่เสียต่อเพื่องได้ก็มาขุด
กว่าสิเสร็จภารกิจตัวเอง โดย อื
โดย
มาขุดแล้วก็มาปลูก
ม เจ้า
คนเดียวเฮ็ดนะมันต้องซ่า
ปลูกแล้วก็รดอีก
แม่น
อ่า
ปลูกแล้วก็หดอีกผู้เดียว
เดี๋ยวก็ดูแลอีกเนาะ
ก็บ่คิดอยากได้ผู้มาขุดนำแหน่บ่สาวพันธุ์
ก็ถ้ามีก็อยากได้มาอยู่
<laughs>
<laughs>
แต่ตอนนี้ก็คือยังบ่ทันมีเนาะ
โดยโดย
โดย
ถ้าถ้าเป็นไปไล่ก็อยากอยากมีไว้แห่งดีเนาะมา
พูดคนเดียวไปก่อน
โดย
ขุดตอนนี้ <laughs> อยากมีตอนที่ว่ามาขุดนี่แหละ
ถ้ามีก็ โดย
ตอนนี้ก็ขุดคนเดียวอยู่
ตอนนี้ก็พูดคนเดียวก็ยังหาได้ให้เดียว
โดย แม่น
ยังประมาณสองเครื่องให้หน้าว่าสิ
อ่าทางหนุ่มๆเนาะก็คงสิได้ยินแหละพ่อพี่น้องเอ้ยทางน้องเพิ่นก็ ถ้า อยากจะมาขุดคุมแตงซอยก็มาได้พ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพราะว่าชาวการเกษตรตัวนี้เนาะ
มาเลยเนาะ <laughs> แม่น
<laughs> บ่แม่นชาวแบบ
แต่ว่าเราปลูกแล้วเราก็ต้องต้องเพื่อไปหาข้างมันอีกเนาะ
โดย แม่น
โดย
ต้องหาข้างมันอีกต้องแบบ
โอ้แม่นแล้วเนาะต้องสัก
หลายอย่างเนาะสาวพันธุ์เนาะ
มาซักข้างพ่อพี่น้องก็คือว่าหลายอย่างเนาะ
โดย หาข้างมาแล้วก็ต้องซักข้างอีก
แม่น
มื้อนี้คำว่าเพิ่นบ่มั่นนี่เราก็บ่ได้เด้นี่เนาะ
ซักข้างได้กับว่า บ่แล้วแบบยอดมันตกมันหยังเราก็ต้องหาเก็บมัดขึ้น
โดย อืม โดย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 
เพื่อสิได้เพื่อสิได้ขาวมันใช้เวลา
ต้องใจเย็นเนาะสาวพันธุ์เนาะต้องใช้เวลา
โดย
ที่คนที่เคยปลูกเท่านั้นเนาะจังเชี่ยวชาญจังปลูกเป็นเนาะสาวพันธุ์เนาะ
โดย
อืม
ก็คือสาวาสนี่ก็บ่ปานใดดอกปลูกหมักแตงไงเพราะว่าบ่ถนัดนะสาวพันธุ์
เฮ็ดบ่เป็นก็บ่ออกมาอีกเนาะ
โดย บ่ถนัดเนาะ
ต้องใช้เวลาเราก็ต้องใจเย็นๆเพื่อสิได้เป็นหมากมาเพื่อเราสิได้เก็บขาย
แม่น
โดย
อืม
ถ้าว่าเราดูแลเพิ่นบ่ได้เพิ่นก็บ่ค่อยมากเพิ่นก็บ่ค่อยมี
นี่ก็ความ มีเราก็สัมภาษณ์ทางการเกษตรนำเนาะ
แม่น
เพราะว่า
ก็ยอมใจสาวพันธุ์เนาะขึ้นก็เป็นคนน้อยๆตัววางๆแต่ว่าร่างกายแต่หัวใจขึ้นนี่ใหญ่เกินตัวขึ้นเนาะ
แม่น แม่นพ่อพี่น้องเอ้ย
เพราะว่าใจขึ้นนี่ใหญ่แบบว่าปลูกหยังก็ได้ทุกอย่างให้เรียกนักได้นะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็
ทางน้องเพิ่นก็ทางเปิดใจเนาะเปิดใจแล้วก็อ่าสัมภาษณ์เปิดใจนำนะก็สัมภาษณ์การเกษตรนำเนาะ
มีความอดทนเนาะ โดย โดย
โดย
ทางทีมงานของเราก็ได้ ถามเพิ่น อ่าคงสิฮู้เบิดซุคนแหละเนาะที่
โดย
แม่น
คนที่รับฟังเนาะ
โดยแม่น
โดย
ที่รับชมก็เลย
โดย
จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
แต่สาวาสเห็นสาวพันธุ์เอาลงเพชรเนาะอันขึ้นเบกกระสอบข้าวสาวาสป้าป้าสาวพันธุ์คือเบกได้เนาะเบกตัวจริงด้วยว่าสาวพันธุ์
เออ
แบกตัวจริงเลยเพราะว่า
อืม
เราบ่มีคนแบกมีคนเฮ็ดนะ
ก็ได้เบกต้องเบกเองเบกกับอ้ายเนาะมือน่ะเนาะ
กับน้อง
น้องว่านะ
โดยน้องชาย
อ๋อคิดว่าอ้ายนะ
น้องชาย
สาวพันธุ์เก่งแห้งอีรอว่ะ
แบบ
อืม
สาวแกร่งเลยล่ะเนาะ
ถ้าบ่เก่งเราก็
สาวแข็งเก่ง
โดย
ต้องจำเป็นเพราะว่าเราบ่มีคนเฮ็ดแม่นบ่
โดย
จำเป็นเนาะ
พ่อพ่อก็เฒ่าไปแล้ว
อันรถไถก็ติดเองบ่
ก็ไทยก็ติดเอง
โอ
ติดเอ้งขับเองเลย
มื้ออื่น มื้ออื่นนี่สิต้องคอยแล้วเนาะต้อง
โดย
พ่อแม่พี่น้องต้อง
คอยเบิ่ง
แม่น
รุ่นต้องส้มเนาะมื้ออื่นนี่พวก
แม่นต้องต้องส่ง
ทีมงานเราก็สิได้ลุ้นนำกันแล้ว
กันทีมงานเฮาสิมารุ่นว่าสาวพันธุ์ขับรถไถเบรกเข้าได้จริงบ่เนาะ
แม่น ว่าเพิ่นสิติดเครื่องเองบ่เนาะ
แม่นติดเครื่องเองบ่ทีมงานเฮาก็สิถ่ายทำให้เบิ่งเลย
เพราะว่า อ่าเครื่องนี่ก็บ่แม่นติดธรรมดาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสตาร์ตเครื่องนี่ก็บ่แม่นธรรมดา
แม่น ถ้าบ่แข็งแห้งก็คือบ่ได้เลยเนาะ
แม่น ถ้าบ่แข็งแรงก็สิสตาร์ตบ่ได้เลยเพราะว่ามันใช้แรงหมุนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยแม่น โดย
ไผสอนสาวพันธุ์สาวพันธุ์คือเป็น
อ่าทางเอฟ ซี ของเราก็คือสิเห็นเนาะ
ที่แรกก็ ตอนยัง
คือสิฮู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น้อยๆก็พ่อไถนาก็คิดอยากไถนาช่วยพ่อนะก็เลย
อื
โดย
ไปจับไถช่วยพ่อ
ม โดยโดยโดย
โดย
หันมาก็จับมาเรื่อย
อื
โดยก็เลยอันฮัดสตาร์ทแสดงได้บัดนี้
ม
ๆโดย
อื
จับ
ม
เอาไปเอามา
ไถเป็นได้เราก็เริ่มเฮียน แกงเฮียนหยังเฮียนติดเอง
โดย
เพราะว่าไปไสเราจังอยากไปไสเราจังได้ไปได้เพราะว่าเรามันไม่มันมีผู้ชายหั้นนะ
โดย
อืม
ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดเนาะสะพันเนาะ
โดย
โดยแม่น
สานแหสานหยังก็เป็นเบิด
แบบเป็นเบิด
เก่งแฮงอีดอก
เลย
อันนี้ก็คือสาวสู่ชีวิตเนาะเบิ่งแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
โดย สาวสู่ชีวิตอีหลีสาวพันธุ์เนาะ
ไปไทยไปมาก็ยังบ่ซ้ำสาวพันเนาะ
แม่น
สาวพันนี่หัวใจแกร่งแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แบบสุดจริงคนนี้เนาะ
ทางน้องเพิ่นนี่ก็
โดย
สตาร์ทรถอีแตนได้ให้พี่น้องสตาร์ทเครื่องรถอีแตนได้เนาะเพราะว่าใช้หมุนก็ครบรอบพุ่นแหละถึงสิติดได้เนาะ
<laughs> ต้องใส่แห้งแห้งแห้งด้วยนะเนาะ
แม่น แม่น
โดยถ้าเราใช้แห้งถ้าบ่แห้งมันก็บ่ติด
แม่นแต่เป็นผู้ชายบางคนก็ยังอ่าติดเครื่องสตาร์ทบ่ได้ก็ยังมีพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่น
แม่น
อ่ะ
แม่น
แม่นแม่น
อันนี้น้องตัวผู้หญิงก็แต่ตัวเด็กๆเองพ่อพี่น้อง
<laughs>
ตัวบ่ใหญ่เนาะทางน้องเพิ่นก็
ได้เบิดเนาะ สอบเข้าบักใหญ่ก็คือได้
แม่น
มันก็แห้งพอ
<laughs>
บ่แม่นปัญหาเนาะ
สมควรเนาะ
โอ้ย
คนแข็งแห้งกับคนบ่แข็งแห้งมันก็ต่างกันเนาะ
โดย
คือชาวบ้านนี่ยกกระสอบฮอดบ่ได้เลยแหละบ่ขึ้นเลยได้สาวพันเลย <laughs> อันเป็นอะไรทีมงานเฮาอันโอ้
จั่งใดทีมงานเรา
ก็
ร่วมกับสาวพันธุ์กับโดน่าเนี่ยเนาะ
แม่น
แม่น
ก็คงสิเข้าใจกันแน่เนาะคงสิรู้เรื่องรู้ราวแล้วแหละบัด
ก็ เข้าใจกันแน่เนาะ
อ่าที่รับชมกันเนาะ
แม่น
ทางเอฟ
โดย
ซี ของเฮาก็อ่ะจังใดก็รอรุ่นให้กำ
รอรุ่นกันมื้ออื่นเนาะ
แม่นรอรุ่นให้
มื้ออื่น
ชมนำกันมื้ออื่นเลยเนาะ
กำลังใจน้องเพิ่นมื้ออื่นเนาะ
โดยมื้ออื่นเฮาก็จะได้มาถ่ายทำขึ้นอีกเทื่อนึงมาขนเข่าเนาะมื้ออื่น
โดย
เฮาก็
เนาะ
แม่นมาค้นข่าวให้พี่น้องเอ้ย
สิเบิ่งเลยเนาะว่าเอ้ยพันธุ์สิแบกสอบเข้าได้จริงบ่เนาะ
โดย
เลย
กาสอบข่าวก็หนักได้สี่สิบกิโลให้พี่
ว่าแท้บ่จกตาเนาะ
แม่น
น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นสิเบรกได้จักกระสอบมื้ออื่นหรือว่าสักเท่ากับ
โดย
โดย
อาหมู่รอบเนาะหรือว่า
โดย
จังใดให้พี่น้องเอ้ย
ก็รอรุ่นรอส้มน้ำกันอีกเนาะเฮาก็สิได้ล่ำลาขึ้นกันเนาะบัดนี้เนาะ
อ่ะ โดยรอติดตาม คลิปต่อไปเนาะให้พี่น้องเนาะ
โดยแม่น
โดย
โดย
ติดตามคลิปต่อไป
ก็สิได้ล่ำลาสาวพันธุ์เนาะสาวพันธุ์เนาะ
ก็เฮาสิได้ลำลาน้องก่อนมื้อนี้ โดยสบาย
โอ้สบาย
ก็สิกาสบายด
ดี
ดี
สบายดีสีบายดี
โดยสบายดี
โดย
เฮาก็ได้โอ้ได้ลมกับสาวพันธุ์แหละเนาะโดนนานแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือสิเข้าใจกันแหละเนาะสาวพันธุ์ก็เป็นคนสู่ชีวิตคนหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เป็นสาวคนตัวน้อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โตขึ้นก็บ่ได้ใหญ่แต่ว่าหักขึ้นกระใจขึ้นนี่ใหญ่ ใหญ่กวนโตเนาะ ขึ้นก็เก่งแฮงเนาะสาวาสทายทำมากก็บ่มีผู้หญิงคนใดที่เก่งซ้ำขึ้นได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตัวสาวาสเองก็ยังยกกระสอบเข่าอันสามสิบโลยี่สิบโลนี่ก็ยังบ่อยากได้เด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าสาวพันธุ์นี่ยอมใจขึ้นได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวาสเห็นในเพจแต่ป้าสาวพันธุ์เก่งแฮงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ ขึ้นก็เก่งหัวใจขึ้นก็เกินร้อยเนาะ ตอนนี้ขึ้นกระปุกมะม่วงหมกแตงเมื่ออื่นนี่ก็ค่อยรุ่นค่อยส้มน้ำกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวาสก็สิได้มาถ่ายทำ ขึ้นค้นเข่าเมื่ออื่นนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนค้นเข่าค้นเข่าอันเมื่อเฮือนเมื่อบ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิได้อันทีมงานเขาก็สิได้มาถ่ายทำสาวพันธุ์ขับรถไถเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คอยรุ่นคอยส้มน้ำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ แล้วก็ขอบุญขอบคุณ เอฟ ซี เนาะ บุสุขุสุขคนหรือว่าจะเป็นทางไทยทางลาวเนาะขอขอขอบคุญขอบคุณเนาะที่ติดตามสาวาสโดยมาโดยตลอดที่เบิ่งคลิปสาวาสแต่ต้นจนจบก็ขอขอบคุญขอบคุณถ้าสาวาสเบ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ การสาวาสก็จะได้ล่ำลาแหละพ่อแม่พี่น้องในบัดนี้ก็ จะเดินทางก่อนพี่น้องพี่น้องไปหาถ่ายคลิปอีกต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ กับมื้อนี้สาวาสกับ ฮอนเดดเดดฮอนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอากาศมันก็ บ่ได้หนาวปานใดมื้อนี้ก็ธรรมดาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็สวัสดีล่ำลาเนาะมื้อนี้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง